กับปอนเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่ pilot แล้วฮะในออฟฟิศอะ
อ่า
แล้วก็เราก็เรียกว่า
ร้อนร้อน
ขยุ่มกันเหรอ
เร่าร้อนกัน
ร้อนร้อน
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะอัดคลิปเฉย
สวัสดีครับ
อ่ะอัปเดตซีรีส์ที่คู่กับปอนเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้คือถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็เรียกว่าปิดกล้องไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ อย่างสดๆร้อนๆเลยครับผม
ๆร้อนร้อนเลย
ร้อนๆเลย ช่วงอากาศที่แบบว่าร้อนๆในช่วงนี้นะฮะ
อืม อืม
ซีนที่จบไปก็อย่างเร่าร้อนอีกเหมือนกัน
โอ้เราปิดจบด้วยซีนเล่าร้อนเหรอ
เดือดเดือดใช้คำว่าเดือด มันอาจจะเร่าร้อนไม่รู้ว่าอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า แต่ว่าซีนมันเดือดอะ
อืม
ซีนมันแบบว่า ว้าว
อืม
มันแบบมัน action มันแบบว่า สนุกอะ
อืม
มันน่วมดิใช้คำว่าน่วม
อืมมันน่วม
คือกลับไปก็คือปวดตัวไปประมาณ 2-3 วันนะ <laughs> ทุกตอนนี้ทุกคนเริ่มงงแล้วนะว่าเอ๊ะ
อ่า
ซีนอะไรยังไงนะทำไมแบบต้องน่วมขนาดนั้น
เออ แสดงว่าก็ใกล้ได้
ศิลปินนั่งไปหน้าหน้าไป
ปีนี้แหละได้ดูกันแน่
ปีนี้แหละครับ ปีนี้แหละครับ คาดว่าไม่น่าจะเกินเดือน 6 เดือน 7เนี่ยแหละครับ
อืมจริงๆความยากพอถ่ายเสร็จแล้วอะไรที่รู้สึกว่ามันท้าทายในการทำบทบาทใหม่ของเรา
อย่างแรกเลยครับผมคิดว่าการเป็นตัว character ธาดา ในการที่เราต้องทำการบ้านให้ look ทุกอย่างโตขึ้น ความคิดความนิ่งความ cool สุขุม แล้วในขณะเดียวกันเขาก็จะมี part ของความคลั่งรัก แนวโอปป้า แนวแบบว่า ถ้าพูดถึงซีรีส์ก็จะเป็นแบบว่า ทรงๆโอปป้า แล้วก็เรียก ซีรีส์เรื่องนั้นชื่อเรื่องอะไรนะ ที่เขาย้อนเวลากลับมานางเอกย้อนเวลากลับมา
ที่มีความเก่าๆหน่อยอย่างนี้เหรอ
ความเกาหลีใช่ฮะ
อืมอืมต้องทำให้ครู
มีถ้าใน part ของความคลั่งรักอะจะเป็นแบบประมาณเกาหลี แต่ถ้าเกิดในความของแบบว่า cool สุขุม หรือแบบว่า erotic นิดๆน่ะก็จะเป็นแนว Fifty Shades Mr. Grey
อื
อย่างเงี้ยผมมันต้อง blend ด้วยกันให้ได้
ม
แล้วก็ แน่นอนฮะก็ต้องเป็นพูดถึงภูมิหลังของตัวละครด้วยที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาจากในนิยายอีกด้วยซ้ำให้ character ทุกตัวแหละครับมันจะมีความลึกความกว้างมากขึ้นนะผมแล้วก็
อืม
โอเคมีใน part ของ character ละมีใน part ของ ความเป็นคุณธาดาละก็จะมีในความเป็น
อืม
เรียกว่าไงการเข้าคู่ละกันการเล่นแบบว่าร่วมเล่นกับ
อืม
partner อย่างเงี้ยฮะก็ต้องค่อยๆปรับจูนกันมาตั้งแต่เวิร์กช็อป
อืม
แต่ว่าโชคดีที่ว่าเรื่องนี้ครูเอก็ให้โอกาสเราในการแบบว่า ทำเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะครับผมจนไปจนถึงตอนถ่าย
อืม
ซีรีส์จริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเรียกว่าไง ไม่เคอะเขินกันละ มีแต่ว่าต้องเพิ่มในจุดไหนมากขึ้น ใน part ของความน่ารักโอเคมีแล้ว part ความแบบว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยมีแล้ว แต่ว่า ในตัวของอามินเองหรือตัวของทาดาเองในเรื่องมันก็จะมีใน part อื่นๆที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าในนิยายก็อาจจะแตะๆบ้างแต่ในเรื่องนี้จะลึกเข้าไปอีกทำให้ตัวละครมันมีชีวิตชีวามากขึ้นอีกเงี้ยครับ
ไม่งั้นพี่ถามไปกันย้อนกลับไปวันที่ต้องเข้าคลาสด้วยกันอ่ะ
ครับ
มันต้องตามหาเคมีเคใจมันตามหากันยังไงอ่ะมีวิธียังไงที่รู้สึกแบบว่า มันยังไงเออมันมีวิธียังไง
มันยังไงนั่นน่ะสิมันยังไงล่ะ
อ่า
ก็มันก็ต้องมีการแบบว่าค่อนข้างจะใกล้ชิดกันอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่อนข้างจะใกล้ชิดกัน เป็นซีนที่ มันดีมากๆนะจริงๆถ้าขอบคุณนะที่ <laughs> ถามเพราะว่าก็ย้อนกลับไปมันเริ่มตั้งแต่เหมือนแบบว่าเราสร้างภูมิตัวละครมาก่อนเสร็จแล้วเราก็พาตัวละครของเราเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ของเขาไม่ว่าจะเป็นบ้าน
อืม
ห้องพักหอพักใดๆเสร็จแล้วก็นำตัวละครทั้งสองตัวเนี้ยมาเจอกันทั้งอามินกับทาดามาดูซิว่า
อืม
แล้วครูเอเขาก็จะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแล้วก็ดูว่าตัวละครสองตัวเนี้ย จะผ่านอุปสรรคนั้นไปยังไง
อืม
มีจุดไหนที่แบบมีความเป็น character คลิกกันบ้างแล้วก็แน่นอนฮะก็จะไป เราจะยกซีนบางซีนในซีรีส์มาลองทำเวิร์กช็อปกันดูว่า
อืม
โอเคในซีรีส์เนี่ยที่เขียนไว้ก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าเมื่อเราดันให้เคมีมันไปสุด
อืม
ความใกล้ชิดมันไปสุดอย่างเงี้ย มันไปได้ถึงไหนแล้ว
อืม
อืม
เราก็จะมาปรับจูนกันว่า
อ่า
โอเคประมาณนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งตัวผม กับปอนเองเนี่ยก็ เรียกได้ว่าจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่ pilot แล้วฮะ
อืม
ใน pilot มันจะมีซีนที่เหมือนแบบว่า อยู่ในเหมือนในออฟฟิศอะ
อ่า
แล้วก็เราก็เรียกว่า
ร้อนร้อน
ขยุ่มกันเหรอ
เร่าร้อนกัน <laughs> ขยุ่มใช้ค
ร้อนร้อนกัน
ขยุ่มซวบเลยใช่ไหมขยุ่มและซวบ
ำว่าซวบ จริงๆอ่ะ ครั้งแรกที่ถ่ายเลยนะ
อืม
หรอ
ครั้งแรกที่ถ่ายร่วมกันเลยแล้ว
ที่เข้าซีนพร้อมกัน
ที่เข้าซีนที่
เปิดได้ฉากนั้นเลย
ใช่แล้วก็ เป็นซีนที่ ไม่เชิงว่าเป็นซีนแรกแต่เป็นซีนแรกที่
NC พร้อมกันอ่า
เข้าซวบกัน <laughs> เรียกอย่างนี้ดีกว่าทั้งตัวปอนเองก็ยังไม่เคยตัวผมเองก็ยังไม่เคยในระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เทคแรกอ่ะครูเอบอกว่า โอเค cut ก่อน cut ก่อน <laughs> ขอเบาลงมานิดนึงขอเป็นความรักที่แบบว่า โหยหา
ละมุน อ่า
อ๋อ
ละมุนความเร่าร้อนมันมีอยู่แต่
อืม
อ่า
ว่าอยากได้ความแบบว่าละมุนลงมานิดนึงมี
ทนุถนอมนี่เหรอ
ทนุถนอมนิดนึงใช่ใช่
อ่ะไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปถามตอนก่อนที่เขาจะ take หมด take แรกอ่ะ เราดุดันกันแค่ไหน
<laughs>
เออมันเป็นความรู้สึกแบบ
โอ้โห
มันดุดันแค่ไหนจนครูเอต้องเบรกอ่ะ
<laughs> ครูเอเขาก็
ปล่อยให้เราไปก่อน
ปล่อยให้เล่นปล่อยให้เล่นจนจบปล่อยให้เล่นจนจบ
อ่ะแล้วเราเล่นยังไงอธิบายเป็นภาพให้พี่หน่อยเพราะว่ามันไม่มีเบื้องหลังให้พี่ดู
โอ้โหพี่ผมจะอธิบายยังไงดีอะ
มันถาโถมยังไง
โอ้โห มันถาโถมมันเหมือนแบบว่าคนไม่ได้
คน
คนขาดของ
ไม่เอาคนงานของคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วเจอกันปุ๊บแล้วก็แบบว่า
คนขาดของ ไม่ได้เจอกันมานาน
อืม
ดุดัน
เหมือนแบบไม่ได้กินข้าวมาประมาณ2 วันแล้วเจอบะหมี่อ่ะแล้วแบบ
อ่า ซูดเลย
ซูดอย่างนั้นเลย
ถ้าไม่งั้นพี่ถามละตอนนั้น ในฉากอะมันคือยังไงเจอกันเพื่อที่มารักกันหรือว่าเริ่ม
ถ้าตาม เรียกว่าไงตามไทม์ไลน์แล้วอ่ะมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะสนิทกันมากๆ
อ๋อ
แล้วก็ แต่ว่าก็ยังคอยยั้งยังคอยทนุถนอมกันมาตลอด
อ๋อ
แล้ว ตัวอามินอ่ะเขาบอกว่าผมให้พรคุณสามประการ
อืม
แล้วอันเนี้ยหนึ่งในประการนั้นที่ผมพูดไปก็คือ ผมอยากเข้าไปในตัวคุณ
อื
เรียกได้ว่า
ม
ก็เป็น ครั้งแรกแล้วกัน
อ่า
อืม
ของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
มันคือการโหยหากันแต่แค่เราหิวข้าวไปหิวไปหน่อย
ใช่ หิวไปนิดมุมกินมุมมามไปนิดนึงกินมุมมามไปนิดนึง
ก็เลยรีบกิน อ่าซั่วๆ
แล้ว
ใช่ใช่
หน้าที่ตอนนั้นนะเขาปล่อยให้เราเล่นก่อนโดยไม่ได้บีบก่อนใช่ไหมพี่
เขา brief ประมาณนึง
เขาบีบมาแต่แค่เรา improvise จินตามในหัวเรา
ให้อินพอไว้ตา
ใช่ครับก็ brief มาประมาณหนึ่งแต่ในภาพที่เราคิดอะไรเงี้ยมันอาจจะไปไกลกว่านั้นแล้วไงแล้วด้วยเคมีเคใจบรรยากาศแสงทุกอย่างอะไรเงี้ย
เออ
ใจที่มันเต้นแบบตึกตักตึกตักตึกตักตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วการที่แบบว่า ปึ้งผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่คือเมื่อมันได้ปะทะกันแล้วอ่ะมันก็เลย
อ่าปะทะกัน
ใช้คำว่าอาจจะเลยเถิดไปนิดนึง
ตอนนั้นมันคุยกันยังไงเพราะมันต้องเริ่มเล่น
เออ
NC ครั้งแรกด้วยกันโดยที่ยังไม่ได้ถ่ายตัวเต็ม
<laughs> ครับ
คุยกับปอนยังไงบ้าง
เราก็อย่างแรกเลยเราก็บอกว่าเอ้ย นายโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องบอกว่าปอนเป็น
ผมบอก
partner ที่ดีมากทั้งในด้านการทำการบ้าน
อืม อ่า
แล้วก็ในความทุ่มเทของเขาในการ
อ๋อยังไม่ได้
ถ่ายซีนแต่ละซีนคือเขาไม่หลุดเลยเขาโฟกัสดีมากๆแล้วโดยเฉพาะในซีนเนี้ยทั้งคู่เราก็ยังไม่เคยได้เข้าซีนแบบนี้กันเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยก็บอกเอ้ยโอเค
อ่า อืม
นายโอเคถึงประมาณไหนปอนก็บอกเฮ้ยได้เลย
อืม
อืม
เอาเลยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เราเอาถึงตอนไหนเอ้ยเอาถึงประมาณไหน
<laughs> ก็ประมาณอย่าง
ก็ทีพี่หายใจอยู่
ประมาณ <laughs> คือรู้สึกว่าพี่อยากรู้มากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราประมาณไหน ใช่อ่ะมันเป็นจุดขายอ่ะนี่
อยากรู้อยากรู้เออ
ขึ้นชื่อ NC ไม่เพราะว่าปอนอ่ะก็เคยผ่าน NC ในระดับที่มันเลเวลสูง
เหรอครับอืมอืม
เลเวลละมุนละม่อม ของเรามันก็
เหรอ
อาจจะยังไม่เคยดุดันไง
อืม
แล้วเขาเรียกว่าปีเตอร์แพนมีความ
อ๋อ
limit แค่ไหน
แต่ตอนที่เล่นกับเขาอ่ะเขาบอกว่าอันนี้เขาสุดแล้วนะ
อืม
กับผมอ่ะ
อืม
เขาก็บอกสุดทุกเรื่องนะ
เอ้ยขิงกันทำไมพี่ขิงกลับอ่ะ
เออเขาสุดยังไงก็สุดยังไง
ผมก็งั้นนี้ผมขิงคืนแล้วกัน
อะยังไงของเรา
ในซีรีส์อ่ะถ้าใน pilot อ่ะพี่คิดว่ามันสักประมาณคูณ5คูณ10ในซีรีส์คูณอีกไป100
อืม อันนี้อยู่ใน YouTube นะถ้าเอาข้อความมันไปเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์พี่จะฟ้องนะ
ใช่
ถ้าอะไรอย่างเงี้ยของปีเตอร์
พี่น้องครับ
ของปีเตอร์แพนได้ตอนที่ต้องบีบไปเล่น NC
ครับ
ด้วย pilot มันเห็นภาพแล้วใช่ไหม เรามี limit แค่ไหนกับการเล่นซีรีส์วายครั้งแรกของเรา
จริงๆ ผมไม่ได้มีคำเจาะจงหรือว่า limit ที่มันชัดเจนขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าผมเรียกว่าผมเชื่อใจในด้านของตัวผู้กำกับครูเอแล้วก็ในด้านตากล้องเองไม่ว่าจะเป็น
อืม
ทีมกล้องที่สวยงามมากๆแล้วก็มีประสบการณ์มากๆแล้วก็ทางทีมกล้องละกันที่พี่เขามีประสบการณ์มากๆแล้วก็ถ่ายออกมาได้สวยมากๆแล้วก็รวมถึงตัวพี่หน่องทางบอดคาสต์เองด้วยที่ให้โอกาสผมแล้วก็ผมเชื่อใจว่าในทุกซีนที่ถ่ายออกไปอะฮะมันต้องสวยงามมากๆแล้วมันก็จะมี
อ่ะ อืม
limit ที่มันจะพอดีพอดีพองามของมันอยากให้ทุกคนไปตามลุ้นในด้านของภาพความรู้สึก
อืม
feeling แล้วก็สัญลักษณ์ที่มันสื่อถึงความรักแล้วก็ความเร่าร้อนตรงนั้นมากกว่าแต่ถามว่ามีมากน้อยแค่ไหน
อืม อืมอืมอืม
สำหรับสาววายนะฮะก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ก็คือเสิร์ฟได้เลย
เสิร์ฟได้เลยมีหมอนก็คือเนี่ยจิกจิก
อืม อ๋อจิกหมอน
จิก จิกจน
อ๋อ
หมดอะ
เออ
เรียกอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับ
ระหว่างตอนที่ถ่ายมาจนมันปิดกล้องไปแล้วว่า
หมดบ้าน ครับ
พี่อยากถามว่าเคมีของเรากับเคมีของปอนตอนไหนที่เราเล่นไปแล้วเรา มี sense สัมผัสได้ว่าเนี่ยมันมาแล้วมันเฮ้ยมันได้มันโอเคหรือว่ามันอยู่ตอนไหน
เอาจริงๆนะผมตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วครับผมไม่คิดว่า เราจะคลิกกันได้เร็วขนาดนั้น
อืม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 
คือต้องบอกก่อนว่าผมกับปอนนะจริงๆรู้จักกันประมาณ 5-6 ปีแล้วเราเคยได้
อืม
ไปเจอกันครั้งแรกก็คือคลาสการแสดง
อืม
ครับแล้วก็เจอกันมาเรื่อยๆแล้วก็ก่อนที่จะได้ไปถ่าย pilot หรือว่าถ่ายซีรีส์เนี่ยก็หาเวลามาออกกำลังกายด้วยกันบ้างมาเจอกันบ้างร่วมกิจกรรมกันบ้างว่าเอ้ยนอกจากใน
อืม
part ของการแสดงที่ได้เจอในคลาสแล้วอะปอนเป็นคนยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วพอมาได้เจอ
อืม
เวิร์กช็อปไปด้วยกันผมก็รู้สึกว่าใน part อื่นๆน่ะ ผมไม่รู้ว่าปอนเป็นยังไงบ้างแต่ใน part ของด้านการแสดงการเปิดในด้านของการแสดงหรือว่าการที่เราสองคนสบายใจที่จะร่วมงานกันแล้วก็พูดคุยกันเนี่ย ค่อนข้างเปิดมากๆผมก็รู้สึกว่าเลยรู้สึกว่ามันดีตั้งแต่ตอนนั้นละแล้วก็เรียกว่าเราค่อยๆต่อมาเรื่อยๆใน part ของการแสดงหรือว่าใน part ของการถ่ายซีรีส์จริงๆเราค่อยๆหาความลึกของตัวละครมากขึ้น
อืม
แล้วก็จริงๆมันจะมี โดยเฉพาะช่วงหลังๆแล้วกันช่วงหลังๆอ่ะ
อืมอืมอืม
ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นตัวทาดาค่อนข้างแบบ 100% ตัวอามินเอง ก็ จริงๆปอนอ่ะเป็น อามินที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกแล้วอะถ้าคิดว่าเอ้ยใครจะมาเป็นอามินอ่ะผมคิดว่าปอนอ่ะ
อืม อืม
เป็น number one เลยก็ว่าได้แล้วพอเรา
อืม
ได้มาเล่นกันไปเรื่อยๆเข้าคู่กันไปเรื่อยๆจนถึงช่วงหลังอ่ะมันมีการ improvise ที่เกิดขึ้นโดยที่แบบว่าไม่ได้มีในบทด้วยซ้ำหรือแม้แต่กระทั่งบางครั้งครูเอแบบว่า
อืม
กำลังอยู่ในซีนนะครูเอก็วอลมาเลยว่าเอ้ย พูดประโยคนี้ออกไปเพิ่มหรือว่าแบบทำอย่างนี้เพิ่มเข้าไปแล้วเรานอกจากที่เราจะต้องมีสติรับสารนั้นมาแล้วแสดงออกไปอย่าง
อืม อืม
เรียกว่าอย่างสัตย์จริงที่สุดหรือว่าอย่างจริงที่สุดในฐานะตัวละครอ่ะ
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าเราผ่านตรงนั้นมาได้แล้วอะ เนี่ยผมรู้สึกว่าเราให้ความเป็นอิสระกับตัวละครมากๆแล้วอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าคลิกแล้วกันใช่
อืม อันนี้เรารู้จักปอนมาตั้งแต่ก่อนยังไม่รู้ว่าจะต้องมาร่วมงานกันใช่ไหม
ใช่ครับนานมากนานมาก
แล้วเราเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะต้องมา NC กับคนกับเพื่อนเราที่ออกกำลังกายมาด้วยกันเนี่ย
<laughs> ไม่เคยคิดเลยฮะ
เออ
ไม่เคยคิดเลยเพราะว่า
ต้องมาจูจุ๊บกับคนที่ต้องมาวิ่งลู่วิ่งด้วยกันยกดัมเบลด้วยกัน
ต่อยมวยเตะมวย
เออ
เรียกว่าไปเรียนมวยไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออคือไม่คิดเลยฮะคือก่อนหน้านี้ก็เจอกัน
อ่า
ในคลาสการแสดง
อ่า
แล้วก็
คัด
ได้เจอจริงๆได้เจอในเรื่องพรหมลิขิตด้วย
อ่าอ่า
เขามาปอนมาเล่นรับเชิญ
อ่า
มาจะมาเรียกว่าไงจะมาจีบน้องสาวเราแหละแม่แพรจีน
อ่าอ่า
เจอที่กองแต่ว่าไม่ได้ร่วมซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วพอได้รู้ว่า <laughs> พี่หน่องจะมีโปรเจกต์นี้นะตอนแรกผมก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆแล้วพอรู้ว่าใครที่จะมาเป็น partner เราอะผมก็รู้สึกว่า เออ อย่างแรกคือไม่คาดฝันอย่างที่สองคือ ก็ดีนะเพราะว่ารู้ว่าปอนเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานอยู่แล้ว
อืม
แต่อย่างที่สามที่ตามมาคือรู้สึกว่าเอาแหละเราต้องทำการบ้านหนัก
อืม
เหมือนกันเพราะด้วยตัวซีรีส์ที่มี feedback มาดีมากๆตัวนิยายที่มี
อืม
feedback มาดีมากๆแต่ตอนแรกแล้วตัวปอนเองที่ตั้งใจทำการบ้านมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ ทำการบ้านมาเต็มที่ด้วยกันให้มากที่สุดเพื่อเวลามาอยู่ในหน้าซีนหรือหน้ากองแล้วอะ
แล้วเสร็จนะ
มันต่อยอดกันไปได้แล้ว เรียกว่าไงเราอยากให้งานมันออกมาดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อ่ะย้อนกลับไปคำถามเมื่อกี้ที่พี่ถาม
ใช่ ครับ
คนที่รู้จักกันจากคลาสการแสดงออกกำลังกายมาด้วยกันจะต้องมาจุบกัน มันยังไง
<laughs> มันยังไงเหรอ
มันมีภาพนะมั้ยเพราะว่าเห็นหน้ากันยกดัมเบลกันแต่พอวันหนึ่งจะต้องมาแบบ
ไม่มีภาพเลย
อืม
คือ
อุ้ย
ไม่กล้ามีภาพเลย <laughs>
ทำไมอ่ะ
คือ ถ้าในภาพของปอนอ่ะผมไม่ได้คิด แต่ถ้าเมื่อเขาเป็นตัวอามินแล้วอ่ะ
อ่า
เรียกว่าไงอ่ะคือพอ
ปีแพนอย่าเขินสิลูก
เวลา จะไม่ให้ผมเขินเลยได้ยังไงล่ะ
กำลังคิดภาพใช่ไหมว่าจุ๊บภาพจุ๊บที่เราจุ๊บมันเป็นยังไง
ไม่ไงเขาเพิ่งถ่ายจบไงอารมณ์มันยังค้างอยู่
โอ้โหยิ่งกว่าคุยกับมึงอ่ะ
เออ
ยิ่งกว่ากู
เขาเพิ่งไปช่องไง
คือ คือต้องบอกว่าอามินในเรื่องเนี้ยเขาสวยมาก
มวนตัวเองอยู่
โอ้
อ่าเห็นไหม
เขาสวยเขาสวยและเขาหล่อในขณะเดียวกัน
อ่า เออ
เออ
แล้ว เวลาสายตาที่เขามองมาไม่ว่าในซีนใดๆที่เราต้องใกล้ชิดกันหรือว่าซีนที่ต้องจูบกันอย่างเงี้ย
เออ อืม
จะหาเรื่องนอกอะ
มันไม่มีความเขินนะฮะคือผมก็เป็นตัวทาดา
หรอ อืม
ที่ต้องการที่จะแบบว่า ขย้ำเขาแล้วกัน
อ่า
แล้วเขาก็อาจจะเป็นแบบว่าแมวตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นกระต่ายตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเป็นเหมือนแบบเสือตัวใหญ่ๆที่แบบว่า
อืม
แสดงว่าเราก็อดใจไม่ไหวใช่ไหมพร้อมจะขย้ำแมวตัวเล็กๆตัวนี้
ตาม character ก็ประมาณนั้นฮะก็เมื่อหิวก็ต้องกินนะครับ
อ่า
อื
ทาดาเนาะ
ม
<laughs> ทาดาทาดาทาดา
ทาดาแต่ถ้าตัวเราเองเลยถ้าเป็นปีเตอร์แพนเลยอ่ะคือเราไม่เรามีมุมที่มันเขินต่อปอนอะไรอย่างเงี้ย
ที่อยากไปจูบเขาอะเหรอครับ
อ่ะก็ได้พี่ก็ไม่ติดคำถามคำตอบเนี่ย
เออพี่ก็ไม่ติดถ้าจะตอบคำถามนะเออพี่ก็ไม่ติด
<laughs> ทำไมนะคำถามคืออะไรนะโทษที
เออถ้าเป็นตัวปีเตอร์แพน
คำถามถ้าตัว ทาตัวดาทาดาชมว่าอามีนสวยแล้วถ้าตัวปีเตอร์แพนชมปอนล่ะ
เออ
เราอยากจะไปขย้ำเหมือนที่อามีนไอ้ทาดาทำอามีนไหม
เออ ก็ต้องบอกว่าเขาก็เก่งในแบบของเขาแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่า
เออ
เขาก็สวยอ่ะเขามีจริตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ
มันทำให้เราต้องการที่จะแบบว่า
อืม
ทนุถนอมดูแลเขาแหละ
อืม
ทั้งใน part ของในตัวธาดาแล้วก็ในฐานะนักแสดงกันเองด้วยนะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับอ่ะสุดท้ายแล้วเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับผม
สุดท้ายแล้วนะครับก็ ไม่นานเกินรอฮะไม่นานเกินรอภายในปีนี้อย่างแน่นอนครับผมกับ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวครับผมใช่ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ระหว่างนี้ก็มาพูดคุยกันได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง X ทาง Instagram นะฮะ YouTube ซึ่ง ทาง Broadcast ก็จะปล่อยเบื้องหลังปล่อยคอนเทนต์ไปอยู่เรื่อยๆให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนก็ไปพูดคุยกันได้แล้วก็ติดตามกันได้ครับผมแล้วก็เมื่อมีอีเวนต์อะไรใดๆก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าอีกไม่นานนี่แหละฮะได้เจอกันอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์แล้วก็ในซีรีส์เจอกันครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ